สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับการสร้างเพจ Facebook ให้มีผู้ติดตามเกือบ 4,000 คนนะครับ ทำยังไงนะครับ ไม่ยากนะฮะเราก็ใช้ Google นะครับใช้ Google Keyword นะครับ Keyword ที่เราต้องการสร้างเพจนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งชื่อเพจให้ตรงกับ keyword ที่เราต้องการสร้างนะครับ แค่นี้เองนะครับมันก็จะขึ้นหน้าหนึ่งนะครับพอมันขึ้นหน้าหนึ่ง Google นะครับมีคน กดเข้ามานะครับ นะเราก็จะมี ผู้ติดตาม โดยอัตโนมัตินะครับพอมีคนกดไลค์ นะครับเราก็จะมีผู้ติดตามเข้ามาใน เพจโดยอัตโนมัตินะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะฮะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูในแต่ละธุรกิจนะครับ ไทยเอ็นเจลเราก็ใช้เทคนิคนี้นะครับโดยการ ทำให้ขึ้นหน้าหนึ่ง Google นะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเว็บไซต์ หรือว่าแฟนเพจเราก็ขึ้นหน้าหนึ่งของ Google แล้วนะครับ นะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนนะครับโอเคสวัสดีครับ